มาจ้า มาเก็บเมล็ดพันธุ์ผักสลัดกัน นี่ค่ะ บานแล้วนี่ เราก็เก็บเอาแต่ดอกบานๆ เด้อค่ะ เก็บแบบนี้เลยจ้า ต้นนี้เป็นพันธุ์ที่มาใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวตาสิเก็บไว้เอาแนวไปปลูกปีหน้า เก็บแบบนี้เลยค่ะ ทีละดอกเลย ยางน่ะหลายมาก ยางเต็มเลยค่ะ นะ พ่อไปแก่เฟียงมาจ้า ยางเต็มเลยค่ะ ขม เฮาบ่อยากให้ไปผสมกับของหมู่เนาะค่ะ แบบพันธุ์ต้นอื่น เฮาก็เก็บทีละดอกแบบนี้เลยเด้อจ้า เก็บแล้วไปใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ ดอกบานๆ นี่เอาได้เลยค่ะ ส่ำนี้ก็เอาบ่ไหวแล้วค่ะ ปลูกบ่ไหวแล้ว ใส่ถุงไว้ ถ้าดอกบ่แก่อย่าเก็บเด้อจ้า นี่ค่ะ เก็บเอาแต่ดอกแก่ๆ เพราะว่าแก่บ่เสมอกันนะคะ ถ้าเราเก็บแบบนี้เราจะบ่ได้แบบไปผสมกับพันธุ์อื่นเนาะค่ะ เราก็เก็บทีละต้นเลย เหมือนฝนจะตกเลยวันนี้ นี่ค่ะ นี่ ก็ได้เมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเองปีหน้า โอ้ ดอกเยอะเลย เก็บแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ร้อนเวอร์ เก็บแบบนี้เลย ปีหน้าเราจะพามาปลูกผักสลัดต้นนี้ ต้นใหญ่เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้ะ แต่ว่าแต่บ่ได้กิน ไม่ว่าผสมมาอยู่ต้นเดียว มื้อหน้าค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ นี่ เมล็ดสีดำ เดี๋ยวตาสิไปซื้อถุงกันร้อนมาใส่เด้อค่ะ ใส่ถุงกันร้อน หัดถุงยางไว้ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้ะ เนียงๆ แต่ละดอกมันได้ประมาณ 20 เม็ดพู้นล่ะค่ะ นี่ เอาไว้นำกันแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ค่ะ เก็บไว้ปลูกปีหน้านะจ๊ะ